มาอัปเดตข่าวในวันนี้กันค่ะ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย ได้เปิดตัวเรนี่โยโรกองหลังคนใหม่ชาวฝรั่งเศสค่ะ มาสู่อัลด์แทรฟฟอร์ดอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว เมื่อคืนกลางดึกวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานี่แหละค่ะสำหรับโยโรเนี่ยวัยเพียงแค่ สิบแปด ปีเท่านั้นนะคะ ย้ายมาจากเลโอไนลีกเอิงฝรั่งเศสค่ะ ด้วยค่าตัวเบื้องต้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาท และตอนนี้ก็อาจจะพุ่งสูงถึง สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก ล้านบาทนะคะ โดยขึ้นอยู่กับว่าเงื่อนไขต่างๆ ตามข้อตกลงเนี่ย โดยโยโรเนี่ยเขาก็จะรดปากกาเซ็นสัญญากับแมนยู ห้า ปีค่ะ หรือว่าจนถึงปี สองพันยี่สิบเก้า นู่นแหละ และก็ยังมีออปชั่นสามารถขยายเพิ่มได้อีก หนึ่ง ปีสำหรับเลนี โยโรเนี่ยถือว่าเป็นนักเตะรายที่ สอง ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้นะคะ ต่อจากโจชัวเชิร์กซีกองหน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์ที่ย้ายมาจากโบโลญาก่อนหน้านี้ รอชมกันค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามมาอัปเดตข่าวที่นี่ได้ทุกวันค่ะ